อ่ะ เอาเด้อ เมนูแรกนี่ยัง
เจียวกุ้งไหมลูก หมูกระทะไหมลูก
อันนี้คว่ำก่อนอันนี้คว่ำยังเนี่ย
อ่ะเสด็จแม่ ใส่เมนูแรกนี่นะ
แกงหน่อไม้
อันนี้คว่ำยังเนี่ย
แล้วก็
ยัง
ยังเดี๋ยวก็
ไข่มดแดง
ไข่มดแดง
คั่วไข่มดแดงใส่ไข่ก้อยกุ้ง
ก้อยกุ้ง ฝีมือเจ้าเบิดเลย
เมียว
อืม ฝีมือแม่หมดเลยผ่าน
ผ่านจะบ่
แล้ว
โอเค ลุยได้บาทเนี่ย ไป
จะนั่งลงก็ได้นะกับแม่
เออเดี๋ยวนั่งทางนู้นแหละ อัดคลิปเล่นๆไว้
เว้ย อยากกินหมูกะทิไม่อยากกินหมูกระทะ กระแดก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  ดูสิหมูกะทิ
เอ้ยโอ้โห แค่ขายนี่ให้หน่อย
หมูกะทิกับหมูทะระ
ยืมโทรศัพท์หน่อย
หมูกะทิกับหมูอาระ มาละ กระทะมาละ เนี่ยเต็มยังวะเนี่ย
ของเดือนสี่โมงปัญหาตัวท้อง
อืม
โอ้โห
อันไหนสุกแล้วก็หยิบเอาเลย
ยังไม่สุก
โอ้ยบอกเป็นแท้
ยังไม่สุกก็เต็มเนี้ย
เออ รอก่อนรอก่อน
ไม่ยังไม่รอ รอเด้อ คอย ล่นให้มันใหม่โอ้ยไม่ไม่เลยบอกลา
นะ ตักเพื่อได้แป๊บ อ่ะ
อาจารย์มาให้ลุงเบียร์หนึ่งใบที่ลูก
เดี๋ยวแป๊บ
ฮะ
จาน
อืมออเดอร์กินไหม
เดี๋ยวแม่
อืมไม่น่ามากิน
เมนูแกงหน่อไม้ แล้วก็มีใส่ไข่เนาะ
อืม
ไข่มดแดงใส่ไข่แล้วก็
กุ้งก้อย
ก้อยกุ้ง หมูกระทะอีก
ใส่มะกอก
โอ้ สดน้ำแซ่บไหม
ตัวผ้าดีมาเลยไปทำเดี๋ยวไปเซ็ เดี๋ยวก็มา ไปลุย อ่ะไป
กูอยากกินหมูกระทะไม่ใช่ไข่กระทะ
โอ้ยก้อยกุ้งมันนะ
กูกูกู
เก็บของมาเก็บนะเก็บครัวเก็บตรงเก็บเก็บมาสองแบบ
กูอยากกินกระทะ
ต้องผ่าน
ใส่เลย
พอป่ะ อีหู ที่ขี่รถหนีไป
โอ้โหออเดอร์คือใส่สาดว่าลูก เอา มา
อาบน้ำยังวะ
ยัง
ใส่มา
ใส่เยอะๆใส่เยอะ
ขอตะเกียบหน่อยก็ขอน้ำจิ้มหน่อย
นี่ไงน้ำจิ้มใหม่
ที่ท่านตลาดบ่หัน
นะ
ว่ามัน
บ่ท่านดอกบ่สนใจตลาดเลย
ตลาดยัง
เอากินนั้นเบอร์ก็ลูกเดี๋ยวนะ ผักเอาลงให้หน่อยจ้า
นี่น้ำจิ้มใหม่ใช่ไหม
ผัก
อืม
อืม
ผักเหรอ
เออเอาผักมาหน่อยลูกนะ
ไหนอ่ะ
นี่ไงหนูหยิบผักลงนี่นี่
โลนฉันเหลือมากฮะ
ยัง
มันสิเข้มพ่อละ
เดี๋ยวบอกเราก็ใส่เล็กน้อยมา
อันนี้ก็มา
มันกิน
ระวังนะ
ใช่ครับระวังไฟนะ
โอ้ กินอีกแล้วจ้ะ การกินเกิดขึ้นอีกแล้วจ้ะ
นี่ใส่ด้วย
เฮ้ยหยิบน้ำมาให้แม่ด้วยนะ
แซ่บอยู่แล้วมา แต่คำบ่อยู่ไปใช่ป่ะบ่อยากบ่
น้ำยัง
เมียว
น้ำเปล่า
อยากคือกันแล้วพอถ้าเรากินข้าวอยู่พอ
โทรหาแม่
อยู่บ้านนอกแล้วผมมา
อยู่เบื่อไปแล้ว
ไปเอาเงิน
รอ
น้ำจะคน
เดี๋ยวก็จะเบื่อ
ตัก
อืมหอยหลงจวง
ใส่ มาใส่บวง
นี่บ่ได้เงินไปทำ
ขีดลายๆเด้อ ขีดลายกว่านี้แม่
มันเกลือหมู
อ่ะ
เกลือมันเหลวมันกิน
โอเค
ถือนั่งกิน
ยิ่งมันเด้อ
เลย
โดนบังคับ
ออเดอร์ ไม่อยู่เป็นเกลือหมูแล้ว
พรุ่งนี้ใครจะมาเอาขี้หมูยี่สิบตัว
โอ้เอาทีละอันครับ
เอาที่ร้านนะเอาที่ร้าน เอาที่ร้าน
ขี้หมูนะเดี๋ยวมันกับมีเดี๋ยวมันกับมี เดี๋ยวไป บางคนนั่น เอาตลอดปีสอนเอา
พอป่ะ
ไม่
คีบให้แม่อิ๋วนะออเดอร์
ฮะ
คีบให้แม่อิ๋วนะ
ไหนอ่ะของจานแม่อิ๋ว
อยู่ไหนอยู่นู่น
ยางลูกยาง
เริ่มเด้อ
เดี๋ยวคนตามมากินข้าว
จานแม่อิ๋วอันนี้
อืม
เรียกคุณตาเลย
อันไหนถูกแล้วตีให้หน่อย
ตามมากินข้าวแล้ว
อันนั้นถูกแล้วเหรอ
ออเดอร์คุณตาเรียก อืมคีบให้แม่อิ๋ว
อันใดอันนี้ถูกยัง
อืม
งาม
โอ้ อยู่กินที่ร้านหมูหรอก กินข้าวก็
คนจะเกลือหมูสะกอนคนสีเดี๋ยวมันนั่งกินนะ
อุ้ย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  ห้ามกินโหลดเด้อเขาท่านกินนะ
กิน
โอ้หาสื่อเสือมาใส่ถือกันนี่อันกับสีคน
นี่เงิน
ใครสื่อให้ทำ
เข้ากันลีนะครับเนาะ
เออห้ามกินจักเสียนห้าม
กิน
กินเถิด
เอาหน้าเอาเดียวอะ
กิน ตามแม่อิ๋วมา
ถูกขายเลย
หากว่านอนน้ำเขาหน่อย
อันข้าวโพดใส่ผัก
เอามา
อืมว่าจะ
ได้
ล่ำกับไปซะ
กักเรือ
ได้นมมากสิ
โอ้ จริงเห็ดแซ่บอยู่
ยัง
โอ้ยไปบอกว่าที่จะกินไปแล้ว
อืม
ตะคำบ่เฮ็ดซอยจักอย่างเฮาจึงเก็บอันนี้บ่ตะคำ
มา
แม่ครัว เก็บห้าวท่อเขาเอิ้นห้าวท่อ
เดี๋ยวจะได้
เอาเก็บจานเก็บถ้วยกระเบื้องก็มีเฮ็ดเบิด
มาออกกำลังกาย
นี่ น้อย น้อย น้อยน้อยน้อย
เป็นไหมแม่
เครื่องใหม่อันหนึ่งก็ไปเอามาตอนรอพระ
ไปแล้วแม่ ไป
อืม
แล้วคุณไปเอา
หมอ
ไม่ต้องให้มากสิ
ตอนแรก ยังหาทุ่มพวก
ยี่ห้อนะ
ที่ห้องค่ะ
นี่อ่ะ
อืม
อืม
เพื่อเท่เลยเพื่อขอเขามากำเขาว่าเหมือนไม่ที่หรือ
ขีบไปไว้บอกหันแม่นี่
ว่าให้เปิดไฟเซเว่นเถอะ
บ้านเขา
มาข่อยแล้ว สว่างสบาย
ไปที่กินได้นะ
ไว้
อืม
ขีบออกไม่ได้
แจ๊ด
โอ้
กินข้าวไหมเนี่ย
อะไร
ข้าว เนี่ย
อืม
ไข่มดแดง เน้นหมูกระทะเลย
เจ้าจะไปกินข้าวก็เลยอุ่นแรงนี่ก็เหมือนอื่น ต้องเดินห้างน้องพอเลยก่อน
มาห้ามกินแม่ห้าม ห้าม
เฮ็ดเหลืองมากิน
มันก็มันจ่อยนะ
เพิ่นมามากิน หมูเด้งให้หมา
อืม
กินหมูบด เป็นโรค
น้ำเป็นคนขีบกินก็ได้
อืม
น้ำเป็นคนขีบอันนี้
อโปอยู่จีนบอกกับเจ
กินก็ได้
ครับ
ที่ประวันบอกว่าอัน เจที่มาจากไหนผลมาจ้างมาจะขอ
อุ้ย ดังโป้ม
มันนั่นแบบ
งาน
อืม
อันนี้ความได้บ่ความได้บ่นี่
หืม
อันนี้กัดหนาเลยบ่
สุกยัง
ทุกคน
ยัง
ตัวหนึ่งจ้ะ
ยัง ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
ว่าจะตัว
กูบ่า มาเสีย
ขอดูหน่อยสิ ดูแป๊บนึงแป๊บนึง
เลี้ยวไหม
อืม
ถูกแล้ว
มองดูแต่ไม่อันนี้
เอาซ้อนเอาซ้อนไปตัวยาย เว้ย
พอก่อนเด้อ โอเคไหม
โอ้ลืมปอดแท้
ไปกินไปกิน
มันทำมากินไก่มดแดงแต่ยังหน่อยมันมาเป็นตัว
ไปกินหมูกระทะ
อืมกินโลดกินโลด ของน้ำเป็นยังดีเลย
อืม
มากินกับมิวเด้อ
มันมีน้ำมัน ก็ถอนแล้วรู้สึก
ไปไหน
อืม
อร่อยดีไง
เอามาทำไร
ไม่ต้องใส่มันเค็มแล้ว
อืม
เค็มอะไรไม่ได้เค็ม
ไปรับเขาแล้วหาโมงเขามาจากเมื่อ
ฮะ
มืออื่นแค่บ่มีเวลานั่ง
หมาใคร
ไป
อื่น
หมาใครวะ
นี่เคยเรื่องกับน้อง
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ก็หมาตัวเอง
เฮ็ดทุกอย่าง
มันมันขึ้นมาแล้ว
เฮ็ดงานสองบาทได้บัดนี้
ไอ้มาลิ
งานน้องๆงานน้องๆทำงานตัวเอง
นี่คน คน
ไปหลังทางแล้ว
น้ำใส่ผักทุกอย่าง
ไป
ไม่ได้มาห้ามกับใส่เบิร์ด กิน
หูแล้วเหรอ
อืม
อยู่เอาไปเอาอยู่ไหนไป เดี๋ยวแม่
กัดคอเต็มๆเลย
เออ
อุ้ยเมนูขาดไปเลยมันนี่วะ
ห้องบุตรกันเนี่ย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวกุ้งผมค่อยกินนะ
ผมว่าขอไปกินได้เสือ
โอ๊ย
เออกินแต่ก่อยกุ้ง
มาเอี้ยวน้ำเขาคือดังเดียวหัวใช่
เปิดน้ำไว้บ่
มาแล้ว
ว่าอยู่ของนี้ของหัว
บตัด
เอามาให้เบิ้ง
เบิ่งห้ามเบิ่งสิบเบิ่งหนักก่อน
ที่เอาอยู่บ่
โอ้พี่พู
โอ้ย
หมูทะ
ครับกดครับ
หมูกระทุหมูกระทะ
หมู
หมูหมูมันเหม็นหรือเปล่า
เอวไหนมันกินกูมือก็ได้
เป็นบางคน
หมูเหม็น
แม่ตัด
ยัง เป็นยัง
เปิดน้ำไว้ไว้รัก
บ่ได้เปิดเขากินแล้ว
มาแม่เนี่ยยัง
มองอื้อหลังมือเด้อ
มองหลังมันก่อน จังแล้วเขา
ไม่ได้เปิด
เก้าแล้ว
อืม
หมูกินน้ำ
อืมแม่น
หมูกินติ้ว
อืมมันกินห้ำแล้วมันก็กินน้ำกินน้ำกินน้ำ
อืมมันแข็งเนาะ
อืม
เตรียมเลย
ตัดขาเด้อคำหน่อย
แล้ว
เตรียมเลย
คำหน่อย
น้ำจิ้ม
ที่ไหนอะ
อันนี้ไง
เนี่ยเอามาดิผสมกัน
เออผสมกันเถอะ
กินเต็มที่ได้มั้ยเนี่ย
กินแล้วห้องก็ทำนี่
เป็นนอนบ่ เนาะนี่ติ
ถ้ามานอนเนาะเพราะว่ามันนอนมันรับน้ำแจ่ง
นอนก้นใส่หมูเจ้าซ่อง
อืม
ยายกับหลานขึ้นนี่
เออ
โอ้
โอ้ย
หลานกับพ่อหลานนี่กอกกอก
อืม
<laughs> ยายมันบ่
ใหญ่
อย่าเห็นเออแม่มา
ยายนอนกลนเดี๋ยว
เออคนม้วนหมู
บ่เสือ ปีนี้กลทำ
นั่นคนมันหมูเหรอ
ปีนี้กล
เดี๋ยวมันตัด
ตัวเถือบ่กล
หน่วยมันตัดเร็วแต่ว่า
รู้เลยว่าตัวเองกล
อืมมันกินมันเสา
ของจริงกู
เชื่อสิละ
แล้วมึง ถูกตีกูแล้วกูถือเอง
กินเนาะ
เฮายังหลอบเดึกนะเฮา
แล้วแต่ กินข้าวปวด
มาตัด
เสื้อมาบ่มาแม่ครับ
เดี๋ยวมาบ่
อืม
หน่อยจางนั่นทันหรอ
มามาไก่แล้วซื้อมาไก่บ่มา
นี่ตัดเธอพอยตัดหัว แม่ตัด ตัดให้มันเบิด
เขาไม่ว่าตุ๊จีนเขาจุดเขาโรงงานพอ
อืม
อร่อยมาก
เป็นมากหรอ
อืม อันสิมา
อืม
โอ้วันนี้เติมเนื้อ
เดี๋ยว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 
ล่างออกหรือเปล่าวะ
ลา
มันจีนมันยศเถื่อน
อย่าพึ่ง ทำหน่อยเอ้ย
คือกินอยู่สามมื้อบ่ให้
ยอกยอกยอก
ไม่หยุด
ยอยยอยยอย ยอกยอก
จะสิ่งว่า
ย
มึงเฮ็ดกับกูเนาะจะสิ่งว่า
อุ้ย
มึงเฮ็ดกับกูคักเนาะจ้ะ
ทาง หมอนี่เฮ้ยทำหน่อยกูทำหน่อย เฮ้ยกูมาเบิ่งก่อน
คน
ก่อนที
น้อยอย่าใจน้อยอ่ะ บ่เป็นนั่นคุณใจน้อยนั่นคุณใจหานดอก
โอ้ยเอ้ยเอ้ย
บอกว่า
สองแยกแล้วแม่หมอนี่
กินของข้าวไล่